นี้พี่ปุ๊กมาที่กิฟฟารีน สาขามีนบุรีค่ะกำลังจะเข้าไปซื้อ อาหารเสริม ซื้อน้ำยาล้างจาน น้ำยาซักผ้า แฟบสบู่ยาสระผม โดยเฉพาะอาหารเสริมเนี่ย พอกินแล้ว โอ้โห อย่างโปรตีน โปรตีนจากพืชวีแกนเนี่ย เสริมสร้างกล้ามเนื้อ และเสริมสร้างเซลล์ต่างๆในร่างกายนะคะ สินค้ากิฟฟารีนมีมากกว่า สองพัน รายการ คุณสามารถที่จะซื้อออนไลน์ กับกิฟฟารีนได้ค่ะ วันนี้พี่ปุ๊กไปเอานะคะ โห มีซื้อ สองพัน นะคะ แถมด้วย Shop on Sale แล้วแต่ที่คุณจะเลือกค่ะ สินค้ากิฟฟารีนเนี่ย อาหารเสริมเนี่ย น้ำยาซักผ้าเนี่ย ดีมากๆค่ะ พี่ปุ๊กใช้และตอบโจทย์มาก อยากให้ทุกคนมาที่สาขาใกล้ๆบ้านหรือใช้ซื้อสินค้ากิฟฟารีนออนไลน์ได้ค่ะ ในเว็บไซต์กิฟฟารีน